กราบคุณพระพุทธกราบคุณพระธ้ามกราบคุณพระสงฆ์บัดนี้วันที่26มกราคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่24ที่ข้าพเจ้านางสาวชมาพันธุสุขสันติพันธ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปร,ะริศและมนมตต่าง ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจาริยบูชาแดกฤฤูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคารพระพยนชนะในบทสวนอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดหนึ่งบทสวนชุมนุมเทวดา สมัตาจักวารสุอัตตราคัจฉันตุเทวตาสัทธรรมมุนิราชา,ชาสสนันตุสาข,ขาหมุคตังสักเีกามจรูเปกิริกิระราตเตจันทลิกเซมิมาเีทีเปร,เราาเะทเทจคกามีตารุวนะคาหันิเคหาวตุมะิเกเตภูมม a จายันตุเทวาชาลาธา ลาวสเมราคคันทภานาคติท <abil> <theory> ันตาสันติเกยังุนิวรวัจนะงสาธุมิสุตันตุธรรมสวรกคาลุอายามพัทันตาธรรมสวรกคาลุอายามพัทันตาธรรมสวรกคาลุอายามพัทันตาสองบทบูชาพระรัตนาตรัย อิมินาสการนาีนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการีนาธรรมังอภิปูชยามาอิมินาสการนาีนะสังฆังอภิปูชยามาสามบุตกรกาพะรัตนาไตรอรหังสัมมาสมัมพุทโธพระขวาพุทธังพระขวันตังอภิวาทเทมิ สวัสดีค่ะตัวะคัมภตาธรรมโมธรรมมังนัมมะซามิสุปฏิปันโนภะคะวะีตัสาวัตรสังโฆสังฆังนัมามิสีบส่บทสวดนัมกะสิทธิคาถานมัมโมตัสสะภะคะวะโตอวรหัสตสัมมาสัมพุทธัสสะนัมโมตัสสะภะคะวะโตอวรหัสตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้ามบุดสวดไตรสระโคมนาปาถาพุทธังสาระนางคัจฉามีทำมังสาระนางคัจฉามิสังฆังสาระนางคัจฉามิทุติยมปีพุทธังสาระนางคัจฉามิทุติยมปีทำมังสาระนางคัจฉามิธุติยมปีสังฆังสาระนางคัจฉามิตติยมปีพุทธังสาระนางคัจฉามิ ตาติยมปีทำมังสรารนังคจชามีตาติยมปีสังฆังสรารนังคจชามีหกบทสวดสัสจจกิริยาคาถานาถิเมสารนังอัญงพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเมหุนตุสัพพาานาถิเมสารนังอัญงธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเมหุนตุสัพพธา นาทิเมสารนังอันยังสังโฆมีสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมหุ้นตุสัพพทาเจตพุทธานุสติอิติปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรรนสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุทโรปุริสธรรมมาสาธิสัาธิเทงมนุษยานังพุทโธภะคะวาติแต่ธรรมานุสติ สวาสดีค่โตพระคาวตาธรรมโมชันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณียิโกมาจัดตังมีทิตาโพวิญโยหีต e ีเก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนพระคาวาโตสาวกะสังโฆอุช e ุปฏิปันโนพระคาวาโตสาวกะสังโฆญาญาปฏิปันโนพระคาวาโตสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระคาวาโตสาวกะสังโฆ ญาติทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสบุคลาเอสสะภะวัตโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณนิโยอนุตรังบุญยเขตตังโลกะสาติสิบรัตนสูตรยานีทัพปุตานีสัมมาคตานิ อุมมานิวายานิวาอันตลิเคสัพเพวภูตาสมนากัวันตุอโทปิศักปิจปจ้จาวสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทสัพเพเมตังกรุธามนุสยาปชายะทิวาจระโตจหรันดีพัลินตัสมาหินรักขาอาปมตายังกินจีวิตังอิทาวาหรงวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตังนนโนสมางอาธิตทาคเตนะอิธรรมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหุนโตขายังวิราคังอมตตังปณีตังยะทัชกาสักยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจีอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหุนโต ยมพุทธเสโทปริวันนยีสุจริงสมาธิมานันตรีกันยามาหูสมาธินาเตนํสมุนวิชติอิธรรมปิธรรมมีรัตนังปณีตังเอเตนัสเจนัสุวัติหุนตูเยบุคลาอัตตาสตังปัสสะทาสัตตาริเอตานิยุคานิหุตีเตทักขิเนยาสุขัสสาสาวกา เอเตสุทินานิมหาภลานิอิธรรมปิสังเครตนังบณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติหุ่นตูเยสัพยุตตามนะสะทานะหีนะนิกามิโนโคตมัสะังสะนำหีเตปัติปตาอมตะังวิไคยหะลัทธามุทานิพุติมุชมานาอิธรรมปิสังเครัตนังบณีตัง เอเตนะาสัจเจนะสสวัสดิหุนตูยะทินทักฮีโลปัทวิงสิโตสิยาจะตุภ oh ิวาเตภิอะสัมปะกัมปิโยต่ทูปมังสักุริสังวสามีโยอริยสัจจานิอาเวจปัสติอิธัมปิสังเครตนังปณิตังเอเตนะาสัจเจนะสสวัสดิหุนตู เยอริยสัจจานิมิภาวะยันติคำพีรปัญเยนสุเทสิตานิกินจาปิเตหุนตุหุนติดผู้สับปามัตตานาเตพระวังอัธรรมมาที่ยันติอิธรรมปีสังเครัตนังวนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุสหาวัสะทัศนะสัมขาทายะแตยัสุธรรมมาชะอิตาพระวันติ สักกายทิฏฐิวิจิกิจิอิจิตัณจ์สีลพระตังวาปิยธัติกินชีจตูหาปาเยหิจะวิปปมุตโตชจาพิทานานิอัทภกาตุงอิธทมปิสังเคระนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหุตุกินจาปิโสกรรมมังกร,รติปาปะกัง การเยนาวาจายุทธเจตสาวาอัธภูโสตสาปฏิชาทยะอัธภตาติตาปะทัสสาวุตาที่ทำปิสังเคระตังปณีตังเเตนะสักเจนะสวัติหุ้นตูวันาปะคุมเพยทาภูสีตาเคคิมหานมาเซปัตมสมิงคิมเฮแต่ทุปมังทำเม่าวังทเสอาเทสยย นิพพานขามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทระตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุ่นตุวะรูวรันยูวะรโทวะราหรอนุตตรูธรรมะวะรังอภเสศยิอิทัมปีพุทเทระตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุ่นตุขีนางปุรานางนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตายะติเกทวัสมิง เตกีเน่ีชาอวิรุรหิชันทานิพินติทีรายทายัมปะทีโบอิธัมปิสังเครตนังปณีตังเอเตน่สัจเจนะสุวัติหู้นตุยานีทับูตานีสมากตานีภูมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวะมนุสภูชิตังพุทธังนามาซามาสุวัติหู้นตุ ยานีทัพูตานีสมาคตานีภูมนานิวายานิวาอันตลิเคตถาคตังเทวานมณุสปูชิตังทำมังนามาซามาสุวัติหุน <lizard> ตุยานีทัพูตานีสมาคตานีภูมนานิวายานิวาอันตลิเคตถาคตังเทวมนมณุสปูชิตังสร้างคังนามาซามาสุวัติหุนต ส1อาตอานาติยาปริตบดย่อสัพพารุขาวินิมุตโตสัพพสันตาปะวะชิตโตสัพพเวรามติกันโตนิพุโตจตุวังภาวะสัพพิติโยวิวาชนตุสัพพาโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภาวะอาภิวาทานาสีลิสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารธุธรรมาวาตันติอายุวันูสุขังพลังสิบเอ็ดอาทิตตปริยายสูตรอ่ะสิบสองอาทิตตปริยายสูตรเอวัมมีสุตังเอกังสมังพะคะวา ข้ายายังวิหารติขยาสีเสสัติมพิโุสหัสเสนาตัตตะโคภาขวาพิโกอามันเตสิสัพพังพิขเวอาทิตังกินจัพพิขเวสัพพังอาทิตังจักคุ้งพิขเวอาทิตังลูปาทิตตัจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัพพโสอาทิโตยัำปิทางจักขุสัพพสัพปัจชะยะอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขังมสุขังวา ตัมเปียทิฏฐังเกนาทิฏฐังอาทิตังนาค้าขีนาโทศขีนามหะขีนาอาทิตังชาติยาชรามะรุณีนาโสเกหิปริเวเทหิทุเคหิทุมเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวัานีโสตังอาทิตังสัทธาทิตาโสตาวิญญาณังอาทิตังโสตัสัพพัโซอาทิตโตยัมปิทางโสตัสสะพัสสะพจยา อบปัชติเวทาย้ตังสุขังวาทุกขังวาทุกขามาสุขังวาตัมปีอทิตังเกนาที่ตังอาทิตังอาคาขินาทุสักขินาโมหะขินาอาทิตังชาติยาชรามาราเนนาโซเกหิบริเวเทหิทุเกหิโทมนาเซหิอุปยาเซหิอาทิตตันติวัฒน์มีคานังอาทิตังคันธาทิตาคานาวิญญาณังอาทิตัง คานาสัพพะโสทิโตยันติทางคานาสัพพสัพพัญญาอุปขชตติเวทายิตังสุขังวาทุขังวาทุขามิสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังลาข้าทินโทสะขีนามะหมาทินาอาทิตังชาติยาวชารามารานีนะโสเกหิปาริเวเทหิทุเขหิทุมนาเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวะธามิ ชิวะห้าอาทิตาราซาอาทิตาชิวะห้าวิญญาณังอาทิตังชิวะห้าสัพพะโาทิตโตยัมปีทางชิวะห้าสัพพะสัพพะเจียอุปะเชติเวท้ายิตังสุขังวาทุฆวะอาทุขามาสุขังวาะัมปิอาทิตังเกน่าอาทิตังอาทิตังราฆะขินาโทสักขีนามูหาขินาอาทิตังชาติยาเชรามะนันินะโสเกหิบริเวเทหิทุเขหิทุมนาเสหิอุปยาเสหิตัน อาทิตันติวาัานมีกายโยอาทิโตโหทถพาทิตากายาวิญญาณังอาทิตังกายาสัพพะสวอทิโตยมปิทางกายาส,สัพพะสยัพจัญาอุปัชติเวทายตังสุขงวาทุขขวะอาอทุขาสุขงวา,งวาตัมปีอาทิตตังเกณฑอาทิตตังอาทิตตังราคาขีณาโทสัคขีนามุหคขีนา อาทิตตังชาติยชาชรราม่านะเนน่าโสเกหิปริเวเทหิทุเกหยิธุมานาเซหิปยาเซหิอาทิตตันติวธามิมโนอาทิตโตธรรมาอาทิตตามโนวิญญาณะอาทิตตงังมโนสัพพะโสอาทิตโตเงินปีทังมโนสัพพะสัพพัญญาอุปปัชติเวทายตังสุขงวาทุขขวาอาทุขามาสุขงวา ตัมปีอาทิตังเกน่าอาทิตัมอาทิตังราฆค่าขี้นาโรศักขี้นาโมหะขี้นาอาทิตังชาติยาชารามาด้านเนนโซเกหีบริเวรเทหีทุเขหีเทมานาเสหีอุปยาเซหีอาทิตังติวัฒน์มีอวังปัสสังพิขเวสุตตวาอริยสาวกโกจักกุสมิงปีนิพินทติรูปเปสุปีนิพินทติ จักขูวิญญาณีนปีนิพินทติจักขูสัพพะเสปีนิพินทติยำปีทังจักขูสัพพะสัพัจยาอุปัชติเวทายกังสุขังวะทุขังวาทุขามิสุขังวาตัสเนีปีนิพินทติโลตัสเนีปีนิพินทติสาเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาณีนปีนิพินทติโสตสัพพะเสปีนิพินทติยำปีทังโสตสัพพะสัพพจยา อบปาศติเวทายตังสุขังว <icana> าท eh <pense> <the> ุขังวาทุขามัสุขังวานัสมิ่งปีนิพินทติคานัสหมิ่งปีนิพินทติพันเทสุปีนิพินทติคานาวิญญาณีปีนิพินทติคานาสัพพะเซปีนิพินทติยามปีทางคานาสัพพัสัพพัจญาอุปาศติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุขามัสุขังวานัสมิ่งปีนิพินทตติจิวห้างยาปีนิพินทติ เราเซสุปินิพินทัตติชิวะห้าวิญญาณในปินิพินทัตติชิวะห้าสัพพเสตปีนิพินทัตติยามปีทังชิวะห้าสัพพเสตสัพพสัพพเจยาอุปเชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาวตัดสมิงปีนิพินทัตติกายะสมิงปีนิพินทัตติโุถะเพสุปีนิพินทัตติกายะวิญญาณในปีนิพินทัตติกายะสัพพเสปีนิพินทัตติ ยัปีทางกายสัพพสัพพัจยาอุปัชติวีทายตังสุขังวาทุขังวาทุขามสุขังวาตัสมิงปีนิพินทัติมนสมิงปีนิพินทัติทมเมสุปีนิพินทัติมนวิญาณนปีนิพินทัติมนุสัพสปีนิพินทัติยังปทางมนุสสัพพะสัพัญาอุปัชติทีทายตังสุขังวาทุขังวาทุขามสุขังวาตัสมิงปีนิพินทัติ นปินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตะมีติยานูติคินาชติบุติสอมสมมาชริยังกตังกรณียังนาปังอิทตายติปานชาณติติอิธมวุจพะควาอัตตมนาเตภิกขุพะคววตภาสิตังอภินันตุงอิมัสมิงจปนาวยยากรณสมิงเพิญญมาณีตัสสา สิบสามอนัตตาลักขะนะสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังพักวาพลายานาัสิยังวิหารติอิสิปะตะเนมิคาทาเยตาตระโคพักวาปัญจวิคิเยวิคูอามันเตสีรูปังพิกเวนัตตารูปัญจหิทางพิกเวอัตตาอภาวิสาลนัยทางรูปังอภาทไยะสังวเตยย นเหทาจารูเปี๊อวังเมรูปังหตัวเอีะวังเมรูปังมาหุสิติเยสมาจะโคพิคเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภาทายะสังวาตติในจราพติรูปเ๊ยวังเมรูปังหุนตัวเอะวังเมรูปังมาหุสิติเวทนานัตาเวทนาจะหิทังพิขเวอัตาพวิสนาญิทางเวทนาอาพาทายะสังวาตยะ ลาภเถจเวทนาญาเอวังเมเวทนาห้นตุเอวังเมเวทนามาหูสิติเยสมาสะโคภิกขเวเวทนาอนัตาตสมาเวทนาภาทายะสังวัตตินาชลาภติเวทนายาเอวังเมเวทนาห้นตุเอวังเมเวทนามาหูสิติสัญญาณาตาสัญญาจะหีทางภิกขเวอัตาอภวิสันยิทางสัญญาปาทายสังวัตตียลาภทถจสัญญาญา เอวังมีสัญญาหุนตุเอวังมีสัญญามาหุสิติยสมาจะโคพิคเวสัญญาณตาทัศมาสัญญาภาฏายะชงวัตตินาจลภัติสัญญาญาเอวังมีสัญญาหุนตุเอวังมีสัญญามาหูสิตริชังฆาราณตาชังฆาราชหิทังวิกเวอัตตาอภวิสังสุณยิธังชังฆาราอภาทายะชงวัเตยุง ลาเพัาจะสังฆ้าเรสุเอวังมีสังฆ้าราหุนตัวเองวังมีสังฆารามาหุสัมติเยสมาจะโคภิคเวสังฆ้าราณตาตัสมาสังฆาราพาทยาสังวตันตินาจะลปฏิสังฆาราเสเรสุเอวังมีสังฆาราหุนตัวเองวังมีสังฆารามาหุสัมติสัญญาณตังสัญาญาณังอณัตาสัญญาณัง จหิทังพิขเวอตาอภวิสาในยิทังวิญญาณังอภัทไยสังวรเตยะลาเพทาจวิญญาณในเอวังมีวิญญาณังหุ้นตัวเอวังมีวิญญาณังมาอหสิติยสมาจะกโคพิคเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอภัทไยสังวรปตินาจลปฏิวิญญาณในเอวังมีวิญญาณังหุ้นตัวเอวังมีวิญญาณังมาอหสิติตังกิงมันยะธาพิขเวรูปังอนัจจังรูปังนิจจวานิจจวติ อนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวัตังสุขังวัติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกาลังดูตังสมุปัสสตุเอตังมะมะเอโซหามัสมิเอโซมอัตติโนเฮตังพันเตตังกิงมัญญะทัพิคเวเวทนานิจาวาอนิจาวาตอนิจาวันเตยัมปนานิจจังทุกขังวัตังสุขังวัติ ทุกขังพันเตยังปนานิจจังทุกขังวิปรินามธรรมังการลังนุตังสัมันุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโซหมะสเมเอโซมีอัตตินหีตังพันเตทั้งกิงมันยัตถิคเวสัญญานิจาวานิจาวาติอนิจจพันเตยังปนานิจจังทุกขังวะตังสุขังวติ ทุกังพันเตยัมปนานิจังทุกคังวิปริณามะธรรมังกัลลังนิังสมุปัสสิตุงยตังมามาเอโสหามัสสมิเอโสเมยตติโนหิตังพันธุเตยังกิงมัญญาธาภิกขเวสังขารานิจังวาอนิจังวะตีอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกคังว่ตังสุขังวะติ ทุกครั้ง ang, ทำเปยำปนานิจังทุกครั้งมิปารินามาทำมังกรหลงังนตังสมานุกิสิตุงเอตังมะมะเอโซหามาสมิเอโเออม,มเอ,อัตตาติโนเอตังพันเตตังกิงมันยัทธะพิคเววิญญาณน ang, าิจั ang, ง, ana, ang, งวานิจังวาตินิจังพันเตยำปนานิจังทุกครั้งวา ตังสุข <l Jean Rabbit bulun> ังวะปีทุกขังพันเตยันปนะนิจังทุกขังวิปริณามาทำมังกัรลังนุตตังสมานุปัสสตุงเอตังมะมะอิโสหามัสมีอิโสเมอัตตาติโนหิตตังพันเตต์ทัสมาติหาภพคอเขวียังกินเชื้อรูปังอติตานะคาตาปัจจุปันนังอัชตังวะพหิตาวะอุราริกังวะสุขุมาวะหินังวะปนิตังวะยัญชุเรสันติเกวะสัพพังรูปังนิตังมะมะนิโสหามัสมีนามิโสตตาทีวัง เอว่มีตังยธาปูตังสัมะปัญญายะทัฏฐพังยากาจิเวทนาอาติตานะคะตาปัจจุปนังอาจจตังวะปพญทาวะโอราริกาวะสุขุมาวะหินาวะปนิตาวะยาตรุเรสันติเกวะสภาวิทนาเนเนตังมะมะเนโซหะมะสุนีนามีโซอัตตาติเอว่ามตังยธาปูตังสัมะปัญญายะทัฏฐพัง Ya gacisan yati tan kata paju jatawa fahi ora rikawa sukumawah hinawa penita ya dulesan digewa sepasannyaang memaniso hama semina mesodatik ewa metang ya habutang sama pennyayattataappang y keji sangharaati tankha paju astawa fahitawa o บริกาวาสุภุมาวาหินาวาปนิตาวายาทุเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขารานิตตมมานิสหามัสมินาเมโสวตติเอวบมิตังยะถาพูตังสัมะพัญญาญาธาทัพพัง carré Yang kinji winyanaang ngati tanang kata patju na nga seang wamahtawa ora rikang wa suku mang wahinang wa, wa hinangwa, panitang wa yang tule san kewa sappang winyanang niang me su ha massi na suatiwang miang ya ha hutang sama pennya tapang. เอวังปัสสังพิกเวสุตตวาริยสาวกโกรุปัสมิงปินิพินทติเวทนาญาปินิพินทติสัญญาญาปินิพินทติสังขารเรโสปินิพินทติวิญญาณสัมิงปินิพินทติปิณิพินทางวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสัมิงวิโมตมีติยานัหูติขีนาชาติบุตรีตังสวัสมห์พระมหาจริยังกตังการณียังนาปารังอิทธาตยติปชานติ นาติติอิธรรมวูจพจภะวาอัตตมนาปัญจว,วัคคยาภิกขุภะควะโตภาสิตังอภินันตุออิมาสมิงจะปนานะเยยยาการณสมิงพันยมาเนปัญจวิคิยานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสเวหิตตานิวิมุต 证书的。